พระองค์ดำครับทุกคนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านเกิดที่พิษณุโลกแห่งนี้นี่คือมอนเรศวรนะครับทุกคน ท่านเกิดที่นี่ที่ตำหนักที่พระราชวังจันทร์ตรงเยื้องๆกับวัดใหญ่นะครับวัดพระพุทธชินราชนะครับ ทุกคนและนี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์นะที่ผมได้มีโอกาสมาฝาก แล้วก็นึกถึงประวัติท่านเนาะตอนสมัยท่านพระชนมายุเพียง 9 พรรษาใช่ไหมฮะถูกจับเหมือนกับไปเป็นตัวประกันพร้อมกับสมเด็จพระสุพรรณกัลยาสองพี่น้องต้องจากบ้านเมืองเราไป ตอนนั้นพม่าเนี่ยก็มารุกรานมาเรียกว่ายึดประเทศเราก็คือเราตกเป็นประเทศราชของพม่าในช่วงปี 2107 นะครับ 2107 ที่ตอนนั้นท่านอยู่ที่พิษณุโลกเพราะท่านเกิดที่นั่นวิ่งเล่นกันอยู่นะครับ อายุ 9 ขวบ ก็เลยเราเป็นเมืองขึ้นของเขานะฮะสมเด็จพระมหาธรรมราชาตอนนั้นเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าครองเมืองกษัตริย์ครองอุ้ยร้อนมากเลยปูนอะไรวะเนี่ย อุ้ยฉันร้อนเท้ามากๆเลย แล้วปรากฏว่าไปเป็นตัวประกันอยู่ 8 ปีในปี 2112 ใช่ไหมที่ พระเจ้าบุเรงนองยึดตีกรุงศรีอยุธยานี่ฮะรถสีม่วงทุกคนรถติดแอร์นะฮะรถมาก 25 บาทไปกลับตลอดสายฮะนี่ฮะ รถมากนี่คืออนุสาวรีย์แล้วไม่เห็นแล้วจะมีไก่เห็นไหมฮะ ก็คือ 2107 นะฮะที่ท่านไปเป็นตัวประกันนั้นเป็นปีที่ท่านยังอยู่ที่พิษณุโลกแห่งนี้เมืองสองแคว นี่คือโรงพยาบาลมหาลัยนเรศวรนะฮะทุกคน ไม่ไกลจาก Home resort นะฮะทุกคนปั่นจักรยานมาแค่ประมาณกิโลกว่าๆทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปออกประตู 5 ใช่ไหมเขาบอกมีคาเฟ่น่ารักน่ารักชานมเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปอุดหนุนทุกคน แล้วก็ท่านก็ไปเป็นตัวประกัน แต่ว่าท่านก็กลับมาไปอยู่ที่พม่า 8 ปีทุกคน ก็ได้เรียนรู้ภาษาวัฒนธรรม ท่านถึงได้แบบมีความสามารถในการกอบกู้อิสรภาพในเวลาต่อมา เพราะว่าเราตกเป็นเมืองขึ้น ตอนแรกเราเป็นประเทศราชของเขาในมาตีเมืองพิษณุโลกใช่ไหมล่ะบุเรงนองอ่ะแต่พอปี 2112 ก็มายึดกรุงศรีอยุธยากรุงศรีแตกนะฮะ ทีนี้ก็ สมเด็จพระนเรศเนี่ยพระองค์ดำเนี่ยก็หนีกลับมา ตอนนั้นจริงๆพระเจ้าบุเรงนองก็รู้นะเหมือนรู้เห็นเป็นใจ เพราะว่า ติดที่ว่าขอ พระสุพรรณกัลยาไว้เป็นตัวประกันต่อไงเหมือนกับพระสุพรรณกัลยาก็ขอเนาะ ขอว่าให้ปล่อยให้พี่ชายกลับมาไทยเหอะ ก็อยู่ได้แค่ 8 ปีก็เลยกลับมาที่ กรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นก็พยายามที่จะ หาทางที่จะกอบกู้อิสรภาพให้กับประเทศไทยสยามประเทศนะครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศทุกคน ตรงนี้จะเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนะฮะ 107.25หรือน่าไปเป็นดีเจเนาะแล้วใครจะฟังอ่ะยุคนี้ไม่มีใครฟังอ่ะดีเจแต่เราก็อยากจัดนะ เพราะเราเคยเป็นดีเจมาก่อนมีใบผู้ประกาศถูกต้องด้วยนะฮะ เคยไปสอบใบผู้ประกาศครั้งเดียวผ่านเลยฮะทุกคนคุณนกมาทำอะไรแถวนี้เธอ ตอนนั้นไปสอบใบผู้ประกาศได้ครั้งเดียวสอบผ่านเลยทุกคน นะฮะก็เลยได้เป็นดีเจอยู่ช่วงหนึ่งแค่ปีเดียวไม่ถึง เพราะว่า ตอนนั้นไปอยู่ในยุคของยุคมืดของวงการสื่อสารของการเป็นดีเจเหมือนกันนะฮะ ของคลื่นอสมททุกคน แต่ก็อย่างที่บอกเลยค่ะเป็นในช่วงสั้น ๆ เพราะว่าเราเข้าไปด้วยไม่ได้มีพวกมีพ้องเขาก็เลยพยายามจัดเวลาให้เราจัดรายการเป็นดีเจในช่วงเวลาที่ชนกับเวลาสอน เราก็ต้องเลือกงานสอนถูกไหมวันไหนเราสอนเราจะไปจัดรายการไม่ได้ไง พูดกับเขาก็ไม่ได้ไงตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจ นะฮะแล้วก็มันรู้สึกอึดอัดด้วยเพราะเราไม่มีพวกฮะไปคนเดียวอ่ะ เพราะว่าวงการสื่อสารมวลชนบางทีมันต้องนะ เป็นพวกเป็นแก๊งอะฮะ ถ้าเกิดไม่สนิทกับผู้จัดการคลื่นอย่างเงี้ยก็ไม่รอดนะฮะทุกคน เรากำลังปั่นจักรยานหาประตู5ทุกคนในนี้จะมีพิพิธภัณฑ์ผ้าด้วยนะทุกคน ก็คือ Textile Museum เสียงจักจั่นร้องดังดีจัง